ปะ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 ไปคุยกับข้าดีกว่า
พี่ทองเก่งมากๆเลยจ้ะ แล้วนี่เจ็บตรงไหนไหมจ๊ะเนี่ย
กำไร
พ่อ
กลับบ้าน
แต่แต่ว่า
ไม่มีแต่ กลับ บ้าน นี่เอ็งแอบมาหาไอ้ทองมันอีกแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ พ่อ จะส่งเอ็ง ไป หลุง เท
กำไร เฮ้ย เดี๋ยวข้าไปดูน้องกำไรก่อน
เอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อน
งั้นขอเชิญเฮียหนูมามอบเงินรางวัลด้วยครับ
เออเออหวัดดี ข้าไม่ออมค้อมเลยนะ เอ็งอ่ะสนใจมาอยู่ในค่ายมวยข้าไหม รูปทรงเอ็งก็ดี แรงเอ็งก็ดี ข้าอยากเห็นเอ็งอ่ะมีอนาคตไกล ก็มาชกในงานวัดเนี่ย
อืม ที่อยู่ฟรีซ้อมตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองพักกินข้าวครึ่งชั่วโมงแล้วก็ซ้อมต่อถึงหนึ่งทุ่มมีน้ำฟรีไฟฟรีให้เอ็งอาศัยอยู่ เอ็งสนใจไหมล่ะ
ฟรี
ข้าเหมาะสมแล้วจริงๆหรือพี่เข้ม ฝีมือยังกระจ้อยร่อย จะไปสู้ใครเขาได้
เอาพี่เอาพี่ไปกันไปกัน
แต่เฮียครับ ผมขอเอาเพื่อนผมไปด้วยได้ไหมครับ
เออ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าข้ามารับ
เย้
ได้ไปด้วยกันแล้วเว้ย
ไปลาหลวงตากันเถอะ